ช้ำ แล้วก็แดงด้วยน้องมองไปทางนู้นดิเพราะว่าอ๋อโอ้
ใช่
เส้นเลือดฝอยแตก
ใช่ค่ะ
นี้ต้องไป
น่าจะต้องตรวจร่างกายเพิ่ม
ตรวจ อ๋อเขาเตะยังไงครับเตะกี่ที
น่าจะทีเดียว
ตอนนี้ได้แจ้งความ
ยังค่ะ ผู้กองไม่ได้เข้าวันนี้ ไม่รู้ว่าผู้กองจะต้องยังไง แกโทร
อืม
เพราะว่าแกเป็นคนไกล่เกลี่ยวันนั้น
อ๋อต้อง
อืม
เพราะว่าร้านก็ได้เสียหาย เราก็เสียหายเหมือนกัน
ถีบเขาเตะ
ไม่ดีหรือยังไง คุณไม่พอใจอะไรถึงต้องทำร้ายร่างกายเรา
อืม
ค่ะ สุดท้ายเขาแบบว่า ก็ถามว่าจะจบยังไง เพราะว่าเราเป็นลูกจ้างเขาเนาะ เราก็ไม่อยาก ใช่ ที่จริงมันไม่ได้แดงเลยนะ วันนี้มันแบบอยู่ดีก็มาแดงเฉยเลย ใช่ น่าจะเลือดเส้นเลือดฝอยแตก
ก็คือคือชกต่อยเลย
ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาโมโหอะไร เราต้องการอะไร
แล้วก็แฟนเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาก็รู้
ใช่ค่ะ แฟนเขาก็อยู่ตรงนั้น ผ้าม่านมันเป็นผ้าม่านกั้นเฉย ๆ พัดลมปลิวก็เห็นแล้วค่ะ
เราเราก็ไม่ คือพูดตรงๆตรงนั้นตรงนั้นก็ไม่สามารถทำอะไร
ไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นห้องมิดชิดนะคะ เป็นผ้าม่านกั้นเฉย ๆ โพสต์ให้ว่าเขาเตะเข้าที่หน้าเรา อย่างงี้ แล้วเขา
จังหวะ
อืม
จังหวะที่ตอนที่เขาลุกมาเนี่ยเราจับอยู่บริเวณส่วนไหน
ขาค่ะ
อ๋อก็นวดขาปกติ
ใช่นวดขาปกติ เพราะว่านวดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
กับเราไหมตรงนั้น
ใช่ เคยมานวด หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าครั้งนั้นนวดไทยนะคะ
เขานวดกับเราเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ เพราะ แต่ครั้งนั้นมีแฟนเขานวด แต่เป็นพี่อีกคนเขาก็นวดกันข้าง ๆ แต่วันนั้นแฟนเขาก็นั่งข้าง ๆ เลยนะคะเนี่ยเดินไปประมาณ
อืม
สอง ก้าวก็
อ๋อแต่วันนั้นแฟนเขาไม่นวดนวดแต่ผู้ชาย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าแฟนเขาท้องอยู่ด้วย
อ๋อ
แล้วเขาแฟนเขาเห็นไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ตรงนั้นอ๋อเป็นผ้าม่านปิดอยู่
ใช่เป็นผ้าม่านกั้นเฉย ๆ ไม่ได้เป็นห้องมิดชิดอะไรนะคะ